ในระหว่างที่รอก็จะเป็น ท่านมาถ่ายทำที่มหาลัยเกษตรเรานี่แหละครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราของรายการคนค้นคน อาจารย์คงจำจำได้นะครับก็ทำมาครับ ผมดูบ่อยมากนะครับเวลาเหนื่อยๆจะดู ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์รอดูนิดนึงนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ เข้าได้ไหมอาจารย์ อาจารย์บอกว่าเป็น ดี วี ดี เปิดไม่ได้นะครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ ตอนนี้ผมผมอยากให้ดูนะครับ เพราะว่าคิดว่าอาจารย์หลายๆท่านคงไม่ได้ดูนะครับคงไม่ได้ดูนะครับ วันนี้จริงว่าจะมาก่อนนะครับว่าจะมาก่อนเข้าก่อนสักครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะ มาลุกงานเตรียมงานตรงนี้นะครับแต่พอเอิญนะครับใช้เวลาเก็บมะขามหวานนะครับ โอเคเชิญนะครับผม อาจจะขัดข้องนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ไหมจ๊ะ เตรียมมาสองแผ่น ขออนุญาตเตรียมการไม่ดีครับ
คุณวลิตลองเล่าถึง ท่านระพีว่าท่านเข้ามาในพื้นที่เมื่อพศอะไรยังไง ทำไมถึงได้รู้จัก
ครับ คุณพ่อระพีผมขออนุญาตเรียกท่านคุณพ่อระพีนะครับท่านเข้ามาในพื้นที่นี้ ประมาณปีสักสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดท่านเข้ามานะครับ โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทราบตัวท่านแต่ว่าติดตามผลงาน แล้วก็รู้จักท่านมานานแล้วนะครับเพราะว่าท่านเป็นกิตติมศักดิ์ที่มหาลัยที่ผมอยู่นะครับแล้วก็ท่านเคยไปบรรยายสมัยผมเป็นนักศึกษานะครับ ก็รู้รู้สึก ประทับใจ ตอนนั้นท่านเขียนเรื่อง จงเทียมเทียนของคุณให้เท่ากับดาว ครับ หลังๆท่านเขียนเรื่องไอ้ ข้าวเมล็ดอะไรประมาณนั้นเมล็ดเอี่ยมนั่นนะครับ เมื่อปีสี่แปดนะครับท่านก็มามา มาเสร็จพี่พองนะครับคือสารวัตรพองพันตำรวจพองแพงชัยนะครับก็แนะนำให้ผมรู้จัก บอกว่า วันนี้ให้ไปรับคุณพ่อหน่อย ที่สนามบิน ที่สนามบินสกลนครเพื่อที่จะมาบ้าน บ้านพี่พองนะครับ ตอนนั้นมาเพื่อมาพักผ่อนธรรมดานะครับ ผมก็ไปนะครับก็ไปก็ พอไปรับท่านที่สนามบินก็ไปพร้อมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนนั้นท่านจะเป็นอาจารย์วิโรจน์รุ่นอาจารย์วิโรจน์นะครับก็รับก็รับมา คุณพ่อระพีก็เลยตัดสินใจมาขึ้นรถผมนะครับตอนนั้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มารับท่านตัดสินใจมารับมาขึ้นรถผมเพื่อที่จะมานะครับ พอมาที่บ้านพี่ฟองก็คุยกันนะครับก็คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดส่วนใหญ่ท่านจะสอนนะครับก็จะสอนในเรื่องที่ดีๆนะครับเรื่องที่ดีเรื่องที่เป็นปรัชญาเรื่องที่เป็นลักษณะของการทำเพื่อชุมชนเพื่อสังคมการเสียสละ นะครับ ก็ฟังท่านคุย ก็ค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆนะครับหลังๆมานะครับพอท่านมาที่สกลนะครับถ้ามานอก หมายความว่านอกนอกเหนือจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เชิญนะครับก็จะเป็นตัวผมไปรับท่านจะโทรโทรโทรมาหาผมที่ตรงเลยตรงมาเลยครับบอกว่าอาจจะมาช่วงนี้นะจะไปตรงนั้นตรงนี้ให้ผมไปรับหน่อยนะครับ ก็ ลักษณะอย่างนี้อาจารย์ครับก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ ว่างๆผมก็โทรไปหาท่านนะครับ ไปคุยท่านนะครับรับท่านเพื่อ สร้างกำลังใจให้ตัวเองนะครับ
ตกลงเปิดได้ไหม
ได้ไหมอาจารย์
ลองใหม่ลองใหม่
ครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมมีแผ่นแจก ผมก็มาสองแผ่นครับ ก็คงมาให้ทั้งหมดแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของไอ้รายการกินอยู่คือนะครับของตอนนี้ก็ วันนั้นนะครับที่ถ่ายทอดผมไม่ได้ดู เพราะว่าบรรยายกับอาจารย์ผมบอกวันนี้เขาถ่ายทอดผมมาบรรยายให้นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฟังนะครับที่นี่นะครับ พอดีเขาส่งซีดีมาย้อนหลังนะครับผมก็จะฝากอาจารย์ไว้ก่อนแต่ผมขอคืนนะครับผมมีแผ่นเดียว อาจจะเป็นไลฟ์เอาก่อนนะครับ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมกับ จากคณาจารย์ไหมครับ อาช่วงนี้มีใครจะถามอะไรไหมครับเรื่องปลูกผักหวานป่าปลูกเห็ดปวกเห็ดละโงกใครจะถามบ่ครับ เอาปลูกกล้วยบ่ครับ เอาปลูกกล้วยนะครับอันในระหว่างขั้นนี่นะครับถ้าได้ก็มาเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตอย่างนี้พอดีผมเตรียมเบรกเอาไว้ นะครับขอเวลาเบรกสักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมเตรียมตรงนี้เสร็จแล้ว ฮะ
ถามตอบตอบเรื่องกล้วย
ครับ
โอเคนะครับผม ผมเอ่อผมเตรียมเบรกไว้อยู่นะครับไม่เป็นไรครับ ผมคุยเรื่องกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้านะครับ เอ่อเป็นต้นไม้ที่ ปลูกได้ทุกฤดู นะครับปลูกได้ทุกฤดูเลยนะครับปลูกตอนไหนก็ได้กลางวันกลางคืนปลูกได้หมด ไม่มีเคล็ดลับนะครับ วิธีปลูกนะครับขุดหลุมนะครับลึกไหมครับ ไม่ต้องลึกครับ ขุดหลุมพอพรวนดินได้ เอาขนาดไหน เอาขนาดสักสาม สามทีอ่ะสามจึกพออ่าสามที สามจกพอนะครับ จากนั้นก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกประมาณครึ่งถ้วย หรือประมาณครึ่งโลเทลงไปนะครับ แล้วก็นำกล้วยมาปลูก หน่อกล้วยนะครับ เอามาได้เลยนะครับ หน่อยังไงก็ได้นะครับ หน่อใหญ่หน่อเล็กจะตัดโคนตัดใบตัดได้หมดนะครับ เอาต้นกล้วยไปตั้งไว้นะครับ ไม่ต้องถมนะครับ ห้ามถมนะครับ แต่ถ้าจะถมถมน้อยๆนึง นะครับ ในนิดเดียว เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ากล้วยน้ำว้านะครับ ถ้าเราขุดลึกแบบโบราณ เพราะโบราณนั้นขุดลึกๆ มันสิขึ้นโคนนะครับ ปลูกลึกๆนะครับ ที่ผมปลูกอย่างนี้เพราะว่าหลังจากที่เราตั้งเลยนะครับ เวลากล้วยน้ำว้าก็แทงหน่อนะครับ ธรรมชาติของพืชนะครับ เขาจะต้องขึ้นหาแสง รีบขึ้นหาแสงนะครับ แต่ถ้าเขาโผล่ออกมานะครับ เราตั้งไว้นะครับ จะสังเกตไม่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 เป็นไรครับ ตั้งไว้นะครับ เขาโผล่มาปุ๊บเขาเจอแสงเลย พอเจอแสงเสร็จนะครับ กล้วยเขาก็จะคลืบออกมาห่างจากต้นแม่เขา เขาจะห่างเองโดยอัตโนมัตินะครับ ประมาณศอกหนึ่งนะครับ ถ้าเราขุดหลุมลึกนะครับ กล้วยเขาแทงหน่อขึ้นมานะครับ เขาต้องรีบขึ้นหาแสงติดเลยนะครับ เบียดนะครับ เพราะอยู่ทางข้างล่างนานไม่ได้นะครับ อยู่ข้างล่างนานตายนะครับ เพราะฉะนั้นรีบขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากล้วยเป็นกอเมื่อไหร่นะครับ สามปีอาหารบริเวณนั้นหมดแล้ว นะครับ แต่ของผมนะครับ ตั้งไว้นะครับ แหย่ไว้นะครับ ประมาณศอกหนึ่งนะครับ เข้าไปของเขาเรื่อยนะครับ แล้วหน่อเขาจะไม่มาก นะครับ เพราะอะไรความชื้นเขาน้อย เขาจะมีต้นหนึ่งหน่อหรือสองหน่อเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรานั่นแหละ ปลูกเป็นกอมันเกิดเยอะแล้วก็ตัดอยู่ดีต้องการสองหน่อถูกไหมครับ อันนี้มันเกิดแค่สองหน่อเลย ประมาณนี้มันเกิดซ้ายทีขวาทีนะครับ แล้วมันไปทางไหน มันไปทางมีแสง เขารู้ครับ แสงไปทางนี้กูไปทางนี้นะครับ พอต้นไม้บังกูไปทางนี้นะครับ เขาก็จะออกหน่อของเขาไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กล้วยผมปลูกสิบหกปีนะครับ ไปถึงป้าสีเหลืองเลยนะครับ ก็ถึงพี่สีเหลืองนะครับ เรียกป้าเด็กนะครับ เพราะนั้นเขาเดินไปเรื่อยนะครับ โบราณเขาบอกว่าปลูกกล้วยสามปีย้ายถูกไหมครับ สามปีต้องย้าย ถ้าไม่ย้าย เขาจะขึ้นโคนที่ผมบอกนะครับ แต่ของผมนะครับ ปลูกแล้วย้ายทุกปี แต่คุณย้ายของคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไปของเขาเองนะครับ เขาก็จะได้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เทคนิคนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องการตัดกล้วยนะครับ หลังจากกล้วยที่แก่แล้วนะครับ หรือสุดอ่ะโทษครับ หลังจากที่กล้วยออกปลีจนสุดนะครับ พอสุดแล้วนะครับ หวีสุดท้ายให้ตัดออกเลยครับ เพราะหวีสุดท้ายนี่เขาจะไม่เต็ม เขาจะมีลูกเต็มๆอยู่ครึ่งเดียว ให้ตัดทิ้งออกไปเลย ถ้าเราตัดทิ้งนะครับ กล้วยทุกลูกจะโตเสมอกันทั้งหมด แต่ถ้าเราตัดข้างล่างปุ๊บนี่ครับข้างบนจะ ตรงเต่งข้างล่างจะเล็กๆนะครับแต่เราตัดออกเสมอกันหมดเลย นะครับ เพราะอะไรนะครับ อ่าปลีกล้วย ต้นกล้วยไม่ต้องไปเลี้ยงปลีนึกออกไหมครับอาหารมันลงสุด นะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่กล้วยแก่นะครับกล้วยแก่ดูยังไงนะครับดูเหลี่ยมกล้วย พอเหลี่ยมมันตึงก็โอเคละเออมันหมดเหลี่ยมนะครับหมดเหลี่ยม ครับก็เรียกเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมกล้วยนะครับหมดเหลี่ยมก็แก่นะครับ พอแก่เสร็จแล้วนะครับถ้าหน้าฝนนะครับจำไว้นะครับ หน้าฝนนะครับหลังจากตัดเครือกล้วยแล้วนะครับ ให้ตัดต้นกล้วยเสมอดิน ให้เสมอดินเลยครับหน้าฝนนะครับ แต่ถ้าหน้าแล้งนะครับให้ตัดสูงจากพื้นมาประมาณเมตรห้าสิบประมาณเอว ตัดเลยนะครับเพราะหน้าฝนถ้าเราตัดสูงนะครับ มันชื้นและตัวแม่นี่จะอมโรค พอโรคเกิดเชื้อราเกิดไวรัสจะทำให้หน่อกล้วยเน่า ใจเขาดำๆเห็นไหมไส้เขาดำๆนะครับนะครับ เป็นโรคตายพาย เชื้อรานะครับ แต่ถ้าหน้าแล้งตัดสูงเพราะ บ้านเรามันไม่ชื้นแล้วเราต้องการน้ำเลี้ยงในต้นไปเลี้ยงหน่อ เพราะฉะนั้นน้ำข้างบนนี้จะซึมลงไปเลี้ยงหน่อ เพราะฉะนั้นกล้วยเราก็จะมี เจ็ดหวีแปดหวี ในหน้าแล้ง ถ้าหน้าฝนเขาก็จะได้มากขึ้นนะครับอาจจะเป็น สิบถึงสิบสอง หวีนะครับอันนี้เทคนิคนะครับมีอะไรจะถามกล้วยนิดเดียวนะครับนิดเดียวเองนะครับ โอเคนะครับอาจารย์จะเบรกก่อนไหมครับอาจารย์
ขออนุญาตเบรกก่อนดีกว่า ขออนุญาต
ขออนุญาตเบรกก่อนนะครับผม
ฮะเบรกสักสักสักพักหนึ่งนะครับพอดีผมเตรียมไว้ที่ห้องสุวรรณีนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก๊อปวิดีโออีกสักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเราจะได้ดู นะครับ
เห็ดปวกครับผมเห็ดโคนนะครับผม
ครับผมเห็ดโคนเห็ดปวกนะครับเนาะครับ เออเห็ดโคนกับเห็ดปวกนะครับปลูกไม่ยากนะครับปลูกไม่ยากเลยนะครับ การปลูกเห็ดปวก เห็ดโคนนะครับผมจะปลูกแบบวิธีธรรมชาตินะครับ ปลูกเดือนไหนนะครับให้ปลูกเดือนมีนาคม ปลูกเดือนมีนาคม ปลูก อย่างไรนะครับ อุปกรณ์นะครับหนึ่งนะครับ มีคลาด คลาดนะครับ คลาดกวาดใบไม้นี่นะครับ สองปุ๋ยคอกแห้ง ขี้งัวแห้ง สามน้ำ ประมาณสิบลิตรถึงสิบห้าลิตรนะครับ ให้พวกเราเข้าป่านะครับ เข้าป่านะครับ ป่าตรงไหนป่า ไม้เบญจพรรณนะครับ ต้นจิกต้นหัง ต้นกุงนะครับ หลังจากนั้นครับ ใช้คลาดนะครับ กวาดใบไม้นะครับ ใบไม้แห้งหน้ามีนานะกวาดกวาดกวาดกองมาเลยนะครับ อะไรครับผม เอาหน้าดินไม่ต้องนะครับ เอาเฉพาะใบไม้ นะครับไม่ต้องเอาขี้ดินนะครับ เอาเฉพาะใบไม้มาเลยครับ กวาดกวาดกวาดกอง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 นะครับ กองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ใช้ปุ๋ยคอกแห้งนะครับโรยทับ ทับกองใบไม้นะครับ พอทับเสร็จแล้วนะครับ ให้ไส้บัวรดน้ำนะครับ หรือน้ำที่มันนะครับ รดน้ำกองกองขี้งัวให้เปียก นะครับ รดขี้งัวให้เปียก หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นการเสร็จพิธี จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ปลูกแค่นี้จริงๆนะครับ กวาดใบไม้ เอาขี้งัวใส่ รดน้ำให้เปียก พอจบ อะไรครับผม ใบไม้กองไหนกองตรงป่าเลยนะครับ หรือไม่ต้องเอามาบ้านนะครับ ไม่ต้องเอามาบ้านนะครับ เราเรามันเราจะปลูกตรงไหนแล้วปลูกกวาดตรงนั้นเลยนะครับ ปลูกได้แหละทุกที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จบแล้วก็ตอนเย็นเข้ามาใหม่ กลางคืนนะครับกลับมาดูเลย ถ้าจะมาดูประมาณทุ่มหนึ่งครับ เราก็จะได้ยินเสียงปลวกมากินใบไม้ ปลวกหลวงเคยได้ยินไหมครับ ที่เราเราเราย่างกลางคืนที่มันตีใบไม้ซ่าซ่าซ่าดังๆนะครับ อันนั้นปลวกหลวงปลวกหัวสั่น นะครับ ปลวกเขาจะมากินใบไม้ เพราะอะไรนะครับ เขาหอมขี้วัวแห้ง ขี้วัวแห้งเขารดน้ำนะครับ เขาหอมไกลแล้วเขาเดินมา พอเดินมาเสร็จก็กินใบไม้นะครับ พอกินใบไม้เสร็จนะครับ รู้สึกจะนิ่ม เพราะอย่างเรารดน้ำ หน้าแล้งนะครับ ปลวกเขาต้องการความชื้น พอตรงนั้นมีมีน้ำเสร็จ มีใบไม้ นุ่มๆนะครับ ก็กินเอากินเอา พอกินมากเสร็จทำยังไงครับ ปวดท้องขี้ กินมากเท่าไหร่ ขี้มากเท่านั้นนะครับ ขี้มากเท่าไหร่นะครับ เห็ดปวกเกิดเท่านั้นนะครับ เพราะอะไรนะครับ ในท้องปลวกนี้มีเชื้อเห็ดปวกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องหาเชื้อสปอร์มานะครับ ในท้องปลวกมันมีอยู่แล้วนะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ปลวกกินใบไม้เยอะๆ แล้วขี้หลายๆ ครับ <laughs> ให้กองใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกินหลายขี้หลายเห็ดปวกหลาย นะครับ แล้วเวลาทำนะครับอย่าทำกองเดียว ทำหลายๆกองและกองไกลๆกัน เพราะอย่างนะครับกินกองนี้แล้วกองนั้นคือสีแซบเดินไปนะครับ ระหว่างเดินทางไปนะครับเจ็บท้องขี้นะขี้สะขี้ทรายเลย เพราะฉะนั้นนะครับเห็ดปวกสิเกิดเป็นทางเลยครับ อย่าลืมนะครับเห็ดปวกนะครับ เป็นเชื้อราตระกูลไมโครเลซ่า นะครับ เชื้อราตระกูลไมโครเลซ่านี่จะช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องอาศัยคนอื่นนะครับเห็ดปวกต้องอาศัยน้ำย่อยจากปลวกท้องปลวกนะครับเพื่อต้องการย่อยสปอร์ นะครับ แต่ถ้าเราเอาเห็ดปวกแก่ๆเห็ดปวกเฒ่าโยนลงไปนะครับไม่มีเกิด ไม่เกิดเพราะอะไรไม่ผ่านท้องปลวกไม่ผ่านเอนไซม์ในการย่อยให้สปอร์มันบางลงก่อน แต่ถ้าเราเอาเห็ดปวกเฒ่าไปโยนนะครับเขาจะเป็นแค่ไมซีเลียม เป็นราขาวๆนะครับ แต่ถ้าปลวกไปกินราขาวๆนั้นขี้ออกมาเป็นเห็ดปวกครับป่านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีปลูกเห็ดปวกนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเชื้อเห็ดนะครับเห็ดแนวใดก็ได้นะครับล่อปลวกมาหลายๆ แต่อย่าไปปลูกเห็ดปวกใส่เสาเงินเจ้าของนะครับ มัดครับมัดเสาเงินเกลี้ยงเลยครับ อันนี้ผมได้มาจากไหนได้จากการสังเกตธรรมชาติสังเกตนะครับเห็ดปวกมันจะเกิดเฉพาะโพนปวก นะครับ แล้วเห็ดปวกมีสามชนิดนะครับ เห็ดปวกตาดไม่ใช่นะครับปวกใหญ่ๆนะครับปวกจิกน้อยลงมานิดนึงปวก อ่าปวกข้าวสารปวกไก่น้อยที่น้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแล้วพวกตระกูลไมคอร์ไรซ่าครับจะเกิดภายในสามปี เอาเห็ดปีนี้ปั๊บมันโมเกิดนะบางเทื่อนนะครับแล้วแต่ตามใจมันนะครับ เพราะนั้นเห็ดละลายกองนะครับมันโมเกิดกองไหนก็ต้องเกิดกองนึงแหละ นะครับเห็ดไปเยอะๆเลยนะครับเห็ดหลายๆนะครับซ้ำกวาดคลากวาดเนี่ยเห็ดไทโรดนะครับแล้วทีนี้นะครับปีไหนที่มันร้อนและมันชื้นสูงนะครับเห็ดปวกก็สิเกิดหลาย ปีใดที่มันบ่แลไอ้บ่ค่อยชื้นเท่าไหร่นะครับปีนั้นเห็ดปวกก็สิน้อย แต่จังใดจังใดนะครับเวลาเห็ดนะครับที่ผมเห็นนะครับประมาณยี่สิบกว่ากองเลยนะครับ ถ้าปีในหมาน ก็คือฝนตกดีฝนตกชุกนะครับเหมาะสำหรับเห็ดปวกนะครับจะได้ปีประมาณ หกถึงเจ็ด หาบเลยนะครับ ผมว่าก็เป็นหาบเลยนะครับเห็ดปวกเลยนะครับผมไม่ได้ว่าเป็นกิโลเป็นถุงนะครับ ถ้าปีใดบ่หมานนะครับหาบหนึ่งได้แน่นอน นะครับ ว่ากันเป็นหาบนะครับโอเคเห็ดปวกมีไผ่ถามอยู่บ่ครับ ผ่านเนาะ ถ้าเห็ดปวกผมแถมเห็ดละโงกให้พร้อม ได้เลยนะครับเห็นไหมนะ เพราะว่างุ้มยิ้มงุ้มยิ้มอย่างงู้แต่ไม่กล้าถาม เป็นอย่างผู้เฒ่าผมจับโยนสมัยยังน้อยเขาถาม ขาดความมั่นใจเลยครับ นะครับ เห็ดละโงกนะครับให้ปลูกเดือนพฤษภา ปลูกยามฝนนะครับปลูกตอนที่มีเห็ดละโงกนะครับจะสังเกตของผมนะครับบ่มีสารเคมีเลยสังเกตไหมครับไม่มีนะครับ ปลูกเห็ดละโงกอยู่ใส่นะครับต้นจิก เห็ดไข่ไข่เห็ดเหลืองๆนะกับเห็ดละโงกผมถามเห็ดละโงกเป็นยังไงนะครับแพงแต่ได้กับโลสองร้อยกว่าบาทนะครับ ตามข้างเราขึ้นภูพานนะครับวางกองขายตรงข้างทางนะครับเหลืองๆขาวมากนะครับผม เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งนะครับอ่าเห็ดเห็ดพึ่งเห็ดปวกเอ้ยเท่ากับเห็ดพึ่งเห็ดละโงกเห็ดดินปลูกคือกันนะครับ แต่เห็ดเพาะผมยังปลูกไม่ได้นะครับพยายามเห็ดเพาะยังทำไม่ได้เลยนะครับ อ่าเห็ดละโงกนะครับต้นจิกต้นหางต้นกุ๋งต้นกอต้นยาง เกิดได้หมดนะครับ วิธีปลูกอุปกรณ์คือหนึ่งเสียมือ เสียมือนะครับ สองขี้งัวแห้ง สังเกตนะครับจะขาดปุ๋ยคอกไม่ได้เลยนะครับขี้งัวแห้งนะครับ เปียกไม่ได้นะครับต้องแห้งนะครับเพราะพวกนี้เขาเป็นเชื้อราเขาเชื้อราตัวอื่นเขาจะกินเขานะครับแห้ง นะครับ สามนะครับน้ำล้างตีนเห็ดละโงก เอาน้ำล้างตีนมันนะครับนะครับผมไม่เอาเห็ดละโงกเท่านะครับ ได้เลยครับผม โอเคมาเลยครับอันนี้เห็ดละโงกนะครับนี่นะครับเห็ดละโงกเลยนะครับนี่นะครับ และเห็ดละโงกในสวนนะครับนี่ของในสวนเลยนะครับ อ่ะให้ดูหน่อยหนึ่งเนาะนะครับผมยกได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเดินทางที่เดินทางมาเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิต แนวคิดและการกินกับรายการกินอยู่คือค่ะ ตอนนี้เพนอยู่ที่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ ที่พลิกผืนดินลูกรังค่ะ ให้เป็นผืนป่าแห่งใหญ่ โดยที่สิ่งที่เขาได้รับนะคะ มีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหาร มีความสุขทางด้านการเงินและด้านทรัพย์สิน กับแขกรับเชิญท่านนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณนฤทธิ์ คำธิศรีค่ะ